เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยบรรยากาศดีพื้นที่กว้างท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับ หลังนี้นะครับเหมาะกับการผูกเปนอนอย่างมากเลยครับ เจ้าของผูกเปนอนเนี่ยนะครับ บรรยากาศสุดชิลครับ พื้นที่โล่งกว้างเป็นสนามหญ้ารอบๆก็เป็นทุ่งนาเป็นสวนเกษตร ตัวบ้านสวยงามตามรูปนี้เลย พื้นที่ถึงสามร้อยตารางวานะครับ ครับทำเลดีบรรยากาศดีด้วยพื้นที่เหลือๆพื้นที่เยอะก็ทำประโยชน์ได้เยอะนะครับจะสร้างบ้านเพิ่มต่อเติมปลูกสวนปลูกสวนหย่อมปลูกต้นไม้อะไรครับ มีพื้นที่ทำได้เยอะเลยครับ ร่มรื่นน่าอยู่ครับ ถ้าชอบสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตรงนี้เป็นมุมด้านหลังนะครับ ตัวบ้าน ครับมองไปรอบๆแล้วก็เป็นทุ่งนาทุ่งนาทุ่งเกษตร ถมสูงแล้วนะครับ มีรั้วรอบขอบชิด อาณาเขตชัดเจน พิกัดตรงนี้อยู่ตำบลหนองปรืออำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับ เปิดมาในราคาเพียง สองล้านแปดแสน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาสุดคุ้มเลย บ้านหลังใหญ่เบิ่มๆเลยนะครับ พื้นที่เยอะๆ บ้านสวยสภาพใหม่ครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับสนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านก็สายตรงเข้าไปได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ